อ่าสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็ เป็นวันสุดท้ายนะครับในลีกล่าเจ้า TSINTAOSAURUS นะครับจะจบแล้วเนาะตอนนี้พี่ก็อยู่อันดับห้านะครับ ด้วยคะแนน สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด คะแนนนะครับของโล่เพชร ก็ห่างอันดับหนึ่ง สู้ชนะแมตช์เดียวก็น่าจะขึ้นแล้วนะน่าจะแซงขึ้นที่หนึ่งได้ ว่าแล้วเดี๋ยวเราก็ไปตีกันเลยนะครับ เดี๋ยวใช้ตัวรีเร็วๆแล้วกันนะครับไม่ใช้ตัวเก่งสุดลงเนาะ ก็ นี่นี่มีตัวรี พวกนี้ก็ค่อนข้างจะรีเร็วนะครับก็เอาชุดนี้เลย ชุดพลังเหมือน ดีไหม อ่า หรือว่ายังไงดี เอาชุดแรกเป็นชุด นี้ละกันนะครับ ชุดพลังเหมือนกัน โอเค สามเผ่าพันธุ์เอาลงไปเหมือนกันนะครับพลัง ชีวิตและพลังโจมตีเท่ากันเด๊ะเลย โอ้โห อ่ะโอเคมา เราก็ต้อง ชาร์จได้นะครับชาร์จเลยมา โอเค คู่ต่อสู้มีสองแต้ม สองแต้มแล้ว เปลี่ยนตัว เอาเจ้าโมโนลงมานะแล้วไม่ตีด้วย โอเคอย่างนี้เราก็ต้องป้องกันสอง ชาร์จหนึ่งไป เขาป้องกันนะ ยังคงมีสองแต้มอยู่ แล้ว โจมตีมาแค่หนึ่ง โอเคไม่เป็นไรนะครับอย่างนี้เราก็ได้เวลาสละชีวิตเลยเราก็ขอชาร์จสี่ไป เขาป้องกันหนึ่งนะ ยังคงมีสามแต้มอยู่ตีไหมสามแต้มของเขา ตีมา ตีมาไหม ตีมาแค่หนึ่งเองเหรอโอเค อย่างนี้ เราก็ขอชาร์จสี่โจมตีสี่ไป เขาสามแต้มนะ ปังครึ่งหลอดโอเค ตอนนี้เขามีห้าแต้มแล้ว อยากจะให้เขาตีห้าจริงๆ ตีห้าเถอะ ตีมาห้านะครับโอเคแต้มหมดปังเรานอน ตัวที่สองเราลงสนาม เราก็ ชนะทางเขาก็จัดเลย สองแต้ม แล้วป้องกันสองที่เหลือไปชาร์จไป สองแต้มไปนอนสะบัดหางเขาให้ ตัวที่สอง จะเอาเบโต้เนาะ มีสี่ มีสี่แล้ว ยังไง สี่ ตีมาแค่หนึ่งเหรอ เอา ตีมาแค่หนึ่งอย่างนี้เดี๋ยวเราก็ตีเผื่อเลย ปึ๊บปึ๊บไป โอเคไปนอนอย่างนี้ ปังเรียบร้อย ตัวสุดท้ายของเขานะครึ่งบกครึ่งน้ำ เราแพ้ทางแต่เขา ไม่น่าจะรอด น่าจะเสร็จเรามีห้าแต้มตีมา ห้าแต้มก็ตีมา ไม่ทำอะไรเหรออย่างนี้ก็ขอเปลี่ยนตัวเลยเอาครึ่งบกครึ่งน้ำเรามาบ้าง แล้วก็ ตีเลยหกแต้มไป เขาสี่แต้มอย่างนี้ก็เรียบร้อยฟับฟับ ปังเรียบร้อยไป โอเคครับก็ชนะไปรอบแรกสำหรับคลิปนี้นะ น่าจะขึ้นที่หนึ่งแล้วแหละ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนนนะครับ โอเคขึ้นที่หนึ่งโล่เพชรแล้วนะ รับของรางวัลให้มันสมกับที่หนึ่งหน่อย ได้ โอเค ดี เอ็น เอ ม่วงห้าร้อยครับเยี่ยม ไป อีกหน่อยดีกว่าอีกสักสองรอบไป เพื่อให้แน่ใจนะครับว่าจะจบด้วยโล่เพชรนะตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะ อ่า อ่ามีตัวรีอีก โอเคเอาดิปโปนี่แหละ แล้วก็ อีโอลัมเบีย แล้วก็ทานี่ไป ตัวนี้แหละ โอเค มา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  พวกรีเจนระดับสามนี่ ตอนเวลยี่สิบค่อนข้างจะรีตัวค่อนข้างจะไวนะครับ โอ้ตัวแรกเราแพ้ทางเนาะ แต่พลังโจมตีไม่สูงอย่างนี้เราก็ชาร์จได้ไปชาร์จ ของเขามีสอง มีสองแล้ว ไม่ทำอะไรนะ เราก็ขอ ชาร์จต่อเลย เขาป้องกันหนึ่ง เอาไปชาร์จหนึ่งกลายเป็นสามแต้มนะครับ สามแต้มแล้ว ยังไง ตีมาสามนะครับ เขาแต้มหมด โอเค ขอนอนก่อน อีโอแลมเบียเราลงสนาม ก็จัดเลยต้องจัด สามแต้มเนาะ ไปสองแต้มพอ ป้องกัน แล้วก็ชาร์จไป สองแต้ม ไปนอนไปนอน โอเค อินโดมินัสเล็กเจนสอง มีสามโอ้เราป้องกันเกินมาหนึ่งแต้มเนาะ ไม่เป็นไร ยังไง ยังไง ตีมาแค่สองนะครับ โอเค อย่างนี้เราก็ชาร์จสี่โจมตีหนึ่งไป ไม่เข้าสักนิดเลยนะ ป้องกันมาไว้หนึ่ง โอเค เขามีสี่แต้ม ถ้าตีมาตีมาให้หมด อย่ากักนะ มา สี่มา โอเค เขาตีมาสี่นะครับ ปรับ ปรับ อีโอลัมเบียนอนก่อน เจ้าทานี่เราลงสนามนะครับ เราก็ต้องจัดเลย แล้วก็ต้องป้องกัน แล้วก็ชาร์จไป สี่แต้มไป นอนไปนอน อินโดมินัสเล็กเจนสอง ตัวสุดท้าย เขาแพ้ทางเรา มีสี่ ไม่ทำอะไรอย่างนี้ผมขอตีเลย เราก็จัดเลย ไป หกแต้ม เขาสี่แต้มนี้ก็ไม่เหลือ ฟับฟับ ปังเรียบร้อย โอเคครับ ก็ชนะไปนะครับ สำหรับรอบที่สองของคลิปนี้เนาะ ทิ้งห่างที่สองอีกนิดนึง สองพันห้าร้อยหก คะแนนนะครับ ตอนนี้ โอเค ของอันดับหนึ่ง ของรางวัลจะได้ เงินเขียวสิบ โอเค เยี่ยม เดี๋ยวอีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน อีกสักรอบหนึ่งรอบสุดท้าย ของลีกนี้เลยแหละ น่าจะไม่มีใครแซงแล้วมั้ง เราก็ดิปโป มีตัวรี เดี๋ยวเราเอากินเนื้อแถวนี้แหละ แล้วก็ตัวที่สอง อีโอแลมเบีย เอากินเนื้อ นี่นี่นี่ โอเค ตัวนี้แหละ มา ดูซิว่าจะชนะสามรอบไหม มามา โอเคนะโอเคอยู่ เราก็ต้อง ป้องกันก่อนนะป้องกันหนึ่งไป เขามีสอง จะตีหรือจะเปลี่ยนตัวเอานกมา แต่เราป้องกันไว้แล้ว ยังไงยังไง ตีมาแค่หนึ่งนะโอเคอย่างนี้พอรู้แต้ม เดี๋ยวเราก็ป้องกันสองต่อเลย เขาป้องกันนะยังคงมีสองแต้มอยู่ สองแต้มแล้ว มามา โจมตีมาสองนะครับโอเค เดี๋ยวเราก็ป้องกันสองชาร์จหนึ่งมา เขามีสาม สามแต้มของเขา โจมตีมาสามนะครับโอเคเรายังไม่นอนนะครับ ตอนนี้เรามีห้าแต้มแล้วเราก็ขอ โจมตีเลย ไปสองแต้ม ไป นอนไม่นอนโอเค ตัวที่สองกินพืชนะครับ มีสี่ มีสี่แล้ว โจมตีมาสี่โอเคปังขอนอนก่อน เขาแต้มหมด กินพืชอีโอแลมเบียเราลงสนาม เอ่อเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนตัวเอากินเนื้อลงมา แล้วก็จัดการเขาเลย แล้วก็ชาร์จไปสามแต้มไป ปรับนอนซะ ตัวสุดท้ายนกเขานะครับ มีสี่ มีสี่แล้ว โจมตีมาแค่สอง โอเคไม่เป็นไรนอนไม่เป็นไรอีโอแลมเบียเราลงมาแก้แค้นให้ ใส่ท่าไม้ตายเลย มีเจ็ดแต้ม ก็ใส่เลยท่าไม้ตายเจ็ดแต้มไป เข้าห้าแต้มนะครับปั๊บปับ ปับ เรียบร้อยไป โอเคครับก็ชนะไปทั้งสามรอบนะครับสามรอบท้ายของลีกนี้เลยนะ โอเคเก็บแต้มเป็นกอบเป็นกำ สองพันห้าร้อยสี่สิบ คะแนนนะครับโอเคของอันดับหนึ่ง ไปรับของรางวัล จะได้ ดี เอ็น เอ ม่วงสองร้อยโอเค ตอนนี้ก็พี่ก็ครองอันดับหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณสิบห้านาทีเองนะ รับของรางวัลก่อน โอเค ก็เหลือเวลาอีกประมาณ สิบห้า นาทีลีกก็จะจบแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวลีกใกล้ๆจบ เหลืออีกนาทีหรือสองนาทีนะเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่แล้วกันนะครับ โอเคก็กลับมาอีกรอบนึงนะครับตอนนี้ก็เหลือเวลาไม่ถึงสองนาทีแล้วพี่ก็ไม่ได้ไปตีเพิ่มเลยนะพี่ก็ยังครองอันดับหนึ่งอยู่ด้วยคะแนน สองพันห้าร้อยสี่สิบ คะแนนนะครับ อันดับสองก็คะแนนไม่เพิ่มนะ โอเคพี่ก็คิดว่าน่าจะได้ที่หนึ่งแน่นอน อันดับร้อยก็ โอ้ไกลไกล โอเค ห่างพี่ หนึ่งพันสี่ร้อย แต้มได้นะ โอเค รู้สึกว่าลีกนี้ไม่ค่อยมีคนเข้ามาตีสักเท่าไหร่เลยนะหรือว่าเขาปราบโปรปราบบอทกันแล้วก็ไม่รู้ โอเคตัวพี่ก็ยังเหลือค่อนข้างจะเยอะนะพี่เดี๋ยวจะเก็บไว้ตี Clash of Titan เนี่ยแหละโอเคไปดูของรางวัลกันดีกว่า ว่าจะได้อะไรมั่งอย่างแรกเลยก็เงินเขียวหรือ ดี เอ็น เอ ม่วงนะครับ อย่างที่สอง ดี เอ็น เอ ม่วงเลยเจาะจงเลย อย่างที่สามเงินเขียวก็เจาะจงเหมือนกัน แล้วก็อันสุดท้ายนี่การ์ดเจ้า TSINTAOSAURUS นะครับเป็นตัวรีเจนระดับสอง เป็นตัวกินพืชนะโอเคแจ่มว้าวมาก รู้สึกว่าลีกนี้ค่อนข้างจะง่ายสำหรับพี่นะแต่น้องๆคนอื่นไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าง่ายหรือเปล่า พี่ว่าคนเข้ามาตีค่อนข้างจะน้อยอะนะครับ ก็ยินดีกับคนที่ได้ด้วยแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่ไม่ได้ด้วยนะครับก็ พยายามสร้างตัวเก่งๆในสวนให้ได้เยอะๆเนาะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะตีลีกง่ายขึ้นเองมีตัวเยอะ มันก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการรีตัวนะครับโอเค ก็เดี๋ยวก็จะได้แล้วเหลือเวลาอีก สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า อ่ะเร่งเร่งเร่ง หนึ่ง ศูนย์โอเค ได้เวลาแล้วนะครับหมดเวลาแล้ว โอเคซองสวยงามเช่นเคยมีผู้สีม่วง โอ้อันแรกได้ ดี เอ็น เอ ม่วงนะ อันที่สองเจาะจง ดี เอ็น เอ ม่วงเงินเขียว แล้วก็สุดท้ายนะครับกาเจ้า TSINTAOSAURUS นะครับนี่ได้มาแล้ว แล้วก็แต้ม เจ ดับเบิลยู อ้าวทำไมได้หกร้อยห้าสิบปกติได้ หนึ่งพันสามร้อย เออให้น้อยเนาะรอบนี้ แล้วก็ปลดล็อกนะครับต่อไปก็จะใช้ ดี เอ็น เอ ม่วงทำการซื้อมันได้แล้วเนาะ โอเค ก็ไปดูการ์ดกันนี่มารออยู่ในชุดรอฟักเลยนะครับ ค่า status ของมันนี่ก็ ดูแล้วเป็นตัวแท้งนะสายกินพืช นะครับ ค่าพลังโจมตีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวว่างๆก็จะมาฟักแล้วกันนะครับ มีบอสเข้ามาเหรอ อ่ารับของรางวัลก่อน โอเค ก็จบไปนะครับสำหรับลีกล่าเจ้า TSINTAOSAURUS นะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับน้องๆ ใครที่ได้หรือไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์มาบอกพี่กันบ้างเนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆที่ไม่ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามันก็มีลีกใหม่เข้ามา แล้วก็นี่นะน้องๆสังเกตนะครับ แต้ม เจ ดับเบิลยู พีก็ หนึ่งแสน กว่าแล้วนะ น่าจะเปิดได้ประมาณ สิบเอ็ด ซอง ก็เดี๋ยวคอยติดตามแล้วกันนะครับ ว่าพี่จะเปิดในคลิปไหนเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ